สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนครับ อยู่ไฮ่อยู่นาแชนแนลนะครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับผมมาชมบรรยากาศนะครับผม ทุ่งนาตอนยามมื้อแลงครับผม มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 22 นะครับผม เดือนพฤศจิกา 2563 นะครับผม พาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งนะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เนื้อที่ที่ปลูกข้าวเหนียวก็ประมาณ 6 ถึง 7 ไร่นะครับผม ก็เสียเวลากับข้าวล้มแหน่หน่อยนะครับผม อยู่ประมาณสัก 3 มื้อนะครับผม ใช้เวลาเกี่ยวข้าวเหนียวก็รวมๆแล้วก็เกือบ 10 มื้อนะครับผม 9 มื้อนะครับ 9 มื้อเกือบ 10 มื้อนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับผม มื้ออื่นก็สิได้เก็บนะครับผม ก็สิได้มัดเป็นฟ่อนเป็นฟ่อน แล้วก็สิเก็บขึ้นไปนะครับผม ไว้เทิงลานนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ นา <laughs> ของอาเพิ่นนะครับ ฝั่งนี้เพิ่นสิเอารถเกี่ยวเอานะครับผม ทั้งเบิดก็ 10 ไร่นะครับผม ตั้งแต่ที่เป็นเถียงนานะครับ เถียงนาต้นทำสาตรงฝั่งปลายนา แล้วก็ยาวไป ยาวขึ้นไปฝั่งทางนี้นะครับผม ทั้งเบิดก็ 10 ไร่นะครับ พาย่างชมบรรยากาศครับ ยามมื้อแลงครับพี่น้อง เพิ่งเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม เพิ่งเกี่ยวข้าวแล้วช่วงประมาณ 5 โมงแลงนะครับผม ตอนนี้ก็ 5 โมง 45 นาทีนะครับ ก็อัปเดตให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ บรรยากาศการเฮ็ดนานะครับผม ประจำปี 2563 นะครับ ครับ บ่ได้ใช้รถนะครับ บ่ได้ใช้รถเกี่ยวนะครับผม ก็พอมีเวลาอยู่นะครับ ก็เลยเกี่ยวเอานะครับ เกี่ยวเอาก็กว่าจะแล้วก็ประมาณ 9 มื้อ 10 มื้อเนาะ ถ้ารถเกี่ยวก็มื้อเดียวนะครับผม แต่ว่ารถเกี่ยวก็สิมาเสียเวลาตากอีกเทื่อนึงนะครับ เขาล่มนะครับผมล่ม เบิดเลยนะครับอีกแปลกหนึ่งฟังทั้งนั้นก็ล่มเพื่อนนะครับ ก็สิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผม เนาะก็เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับผม ฟังข้าวเหนียวทั้งนี้ก็ตั้งใจว่า จะบ่ใส่รถสีนะครับ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็สิ ฟาดเอานะครับ ครับเบิ่งสถานการณ์บ้านเมืองก่อนครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่ารถเพิ่นว่างก็สิเอา รถเพิ่นรถ สีขาวมาสีเอานะครับผมมันก็สิได้ง่ายขึ้นนะครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงยามมื้อแลง เทิงอันเกี่ยวข้าวล่มเด้พี่น้องเกี่ยวข้าวล่มแล้วก็ ลุยน้ำพร้อมนะครับ เลยจังน้อยก็สิ พามาเอาปลาขอนเนาะ มันก็ล่มเป็นแนวนะครับเป็นแกเป็นแกไปนะครับบ่ได้ล่มทั้งเบิดนะครับ น้ำก็ยังไหลอยู่เด้พี่น้อง น้ำก็ยังเป่งออกบ่เบิดนะครับเพราะว่าหน้าฟังโซนทั้งเทิงฟังทั้งนั้นเพิ่นก็เป่งน้ำลงมาอีกเรื่อยๆนะครับ 5:45 4 โมง 17 นาฬิกานะครับผม50 นาทีนะครับ ครับมืดแล้วนะครับสำหรับหน้าหนาว หน้าหนาวก็สิค่ำไวนิดหน่อยนะครับบ้านเฮา พาพี่น้องย่าง ลงมาปลายนานะครับ อันนี้เกี่ยวข้าวออกเบิดแล้วนะครับเพิ่นก็จะ ปล่อยงัวมาเลี้ยงนะครับผม นี่ครับ ให้ติดสานี่น้ำยังเต็มอยู่นะครับ เกี่ยวข้าวก็ได้ลุยน้ำเกี่ยวเนาะปีนี้ ครับน้ำสายยังหลายอยู่ครับ ครับ เบิ่งชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง ช่วงนี้มันแรงนะครับพระอาทิตย์ตกดินเนาะ นี่ครับ ฮ่มซำสาครับ มีเถียงนาน้อยพร้อม <laughs> ทางฝั่งนั้นก็จะเป็นทิศตะวันตก พระอาทิตย์กำลังตกดินครับพี่น้อง บรรยากาศก็โอเค เยี่ยมเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนครับผม เราเจอกันใหม่นะครับผม คลิปต่อไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ